เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดเมนูปลาเพี้ยกันครับนี่ครับมาลาบปลาเพี้ยครับผม แซ่บๆเหมือนกันครับ นี่ครับเนื้องามเลยครับ ใส่หัวใส่หยังต้มครับ ลองผ่าครับตอนนี้ใหญ่เลย มันจะปลาสิได้บ่มุน นี่ครับเนื้องามนะครับ
เนื้อปลา
เนื้อปลา เนื้อขาวมันเนื้อไก่เนาะ
เนื้อปลา ลองเฮ็ดเบิ่ง เฮาหนึ่ง แต่จักหน่อยนะบ่ ไปกินข้าวแซ่บได้ เอามือยำแหนมบ่ทันมุนน่ะ
อืมนี่ละ
เช้าฮ้อนแล้วล่ะ หอมลงกัน
โอ้ยสมน่ะ
เพื่อใส่ต้มต้มปลานะ
เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว ได้แล้วครับ นี่ ลาบปลาเพี้ยครับผม น้ำซุป โอ้
บอกก็ได้
สวัสดีครับมาแล้วครับอาหารจะได้กินครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
นี่ได้เมนูแซ่บๆเลยครับพี่น้องครับ
เออผมสวย
ลาบปลาเพี้ยครับ เด็ดๆแน่นอนครับ ผมอ่ะ
ต้มบ่ใส่เพียยังผม
แล้วก็มีต้มครับมีต้มฮะ
ต้มหัว
ต้มหัวต้มซี่โครงต้มก้าง
ต้มก้าง
นะ ผักกับผักแก้มครับมีผักกาดหินครับแต่บ่หินดอก มะระเนาะมะเขือ ขาดบ่ได้ครับมะเขือ มะเขือบักแตงแล้วก็ใบใบมะเงกใบมะกอกครับ นะแล้วก็มีลูกโดดนิดหน่อยพี่น้อง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆบ่
คืออยู่ไกลใช่ปะ หืม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆอีแม่นึ่งให้
ห่อนแม่หนึ่งให้เอาไว้พอ ไว้ไกลดอกผัก
ห่วย
โอเคเดี๋ยวบ่ถึงเดี๋ยวบ่ถึง ไม่ใช่ก็ได้ดอกผักเนาะ
โอ้ลูกโดดมันใส่หลายแล้วนะ
เดี๋ยวครับข้าวเหนียวครับวันนี้ เต็มติ๊บเลยวันนี้ใส่เหมือนกันครับ
โอ้มันสิหลงเด้นี่ว่ามันผัก หอมเว้ย
ทีมงานที่เราครับ
โอ้อายกล้องแท้เนาะ
ได้บ่
อายแล้วบ่เคยเข้ากล้องเนาะ
ที่มันสิว่ากูเห็นมึงเกือบทุกคลิปเลย <laughs> ต้มหัวมันเลยครับโอ้ยปลาเพี้ยเสียดายครับเนาะมัน บ่มีข้างในเนาะมีใส่เนาะ
อืม แซ่บเสยป่ะ
เห็นปะ
อืม
นี่มัน
เนื้อเหนียวแห้งว่าแม่นปลาไอ้ ปลาไก่แม่นก้อยลาบลูกชิ้นปลาไก่
จับครับ
ใส่สองหน่วยแต่บนหน่วยหน่อย
อืมสิเบิร์ด
โอ้ยเบียร์หัวของใหญ่ยัง สิบบาทไทยซี
เหนียวว่าเหนียวตีข้ามเขาเลย
มันเป็นแนวจำได้หัวหน้า
คุยวะ
อืมแนวคุยเลย เป็นต้มแซ่บป่ะ โอ้ คิดเห็นสมัยภาษาลุมเนาะ โอ้ยต้มเพียกิน มีปลาเลย บ่มี มัน ปลานี่สิอยู่ในแม่น้ำ สิบ่ค่อยอยู่ในหลุมเนาะ นอกจาก
มัน
นอกจากน้ำท่วมแล้วมันลงบ่ทัน ปลานี่มันปลาน้ำลึก
แม่นบ่
อืม เป็นปลาน้ำลึก บ่ใส่ขี้ก็ขม เนื้อมันก็ขม
แม่นครับนี่ โอ้ยกล่องอยู่ไกลครับเอ้า
ถ้าใส่เพียมันพร้อมแห้งนัก
เบิ่งเอาครับหนังครับหนังเนี่ย เป็นไง
ขมอยู่บ่หนัง
อืม
ขมมันมันเนี่ยมันอืมมันเป็นกลิ่นขมขมแต่เนื้อเนื้อมันก็ยังขม
บ่ขมอ่ะ ขนาดใส่บักนาวยังขมเลย
ปลานี่เป็นปลาเพียแบบ ต้ม ปลาสดๆมาต้มบ่ต้องเอ่อถ้าต้มเพียเอาเอาเอาขี้มันใส่นะ
อืม
แต่บ่เอาบีออกนะเทหมากินหมาก็ยังบ่กิน
กินบ่ได้
มันขม
แซ่บครับ
แต่เนื้อเปล่าๆเขามาต้มยังมีรสขมอยู่เนาะ จะก้อยบ่ขมอยู่แซ่บเลย ขออนุญาตสดเด้อ อ่า แบบบางอย่าง กินกับก้อยปลาเพิ่นว่าเข้ากัน ต้องเมืองเนี่ย
โอ้โห แซ่บ จากข้าวหน่อยครับ <coughs> ขอโทษขออภัยผู้ชมบนเสียงพี่น้องเนาะ โอ้ย
ไว้อุบล หูอื้อแล้วตอนนี้ สองหน่วยเบิ่น เสียบเลยเนาะ
เผ็ดก็แสบไปหาหมอ
ก็แซ่บกว่าเผ็ดเอง แก้เผ็ดไปเนาะ
อากาศหินครับมันหินดอกมันงามโพด
ม่วนคำใหญ่บ่บ่เสีย
ลาบเหนียวเสียบเนาะ
บ่สดบ่กล้าลาบแล้วมันปีสุกดีกว่า ปีถือมันหลาย เออ ขนาดไข่ปลา ไข่ปลา
ครับเลย
ก็เดี๋ยวมีปลาข้าวตุ่มไป
อืมจับไปเลย ลองหนังมัน แต่ว่าถามหาว่ากินเลย
ยำแดก ยำแดกกัน
โอ้เปื่อยนุ่มนี่นึบดีเลย
ลาบบักนาว กินกับบักมะระมันเข้ากันบ่เนาะ
เอาเมือง
ยำมุนๆ เข้าแท้แน่นอน จังมันกินได้มั้ยล่ะ
เยอะดี ปลามตัวใหญ่ครับ หนังมันหนา
บ่คือไอ้ ปลาหยังก็ปลาจีนบ่
อ่า
บ่คือหนังปลาจีนบ่
ผมรู้ตัวเบิด
โอ้ยหลอกมันยำเลย
ยัง
ยำบ่แหลกแล้วมันบ่ทันสุกเนาะ โอ้ยออกหูละ เอาอีกเอาอีกบ่พอโอ้ยบักพริกอ่อนเว้ยเอาหน่วยนี่แม่หน่วยนี่แม่ นี่นี่นี่
น้อย
หน่วยนี่มันสุกแล้วมันบ่เผ็ดดอก ส่วนหน้า
พัฒนา
อืมมันบ่ไปอะ เออ ว่าสิต้มกินแล้วยานเมียบ่กินน้ำ หนึ่งปลาคอ ตัวละโลใส่ผักสาบไปอีนุ่นนะไหม
จับคนครับ
เว้ย กินอยู่ผู้เดียวกินกับไอ้ไส้ มันเสียดายปลาคอเด้จนเอาถิ่ม
เป็นยัง
โอ้มันกินมาเบิดแล้วข้าจะเมา ผู้เฒ่าก็กินน้ำเว้ย ผู้เฒ่าอยู่บ้านเบียร์ป่า กินปลาคอแข็งหลุด คอโลกวัว ไข่พอ
โอ้จำเลยก็เลยจะบอกพริกเลยวะ
นี่เนี่ยหน่วยเฮิมๆเนี่ยหน่วยสุกเลย โอ้ยจำไรคำเขาแย่หรอน่ะ อ้วนโดนลงน้ำเนื้อน้ำแกงโอ้ยประสบหัวมันหรอกมึง ขี้เดียดเว้ย
มา นี่เหรอ
บ่ได้กินจะตอนน่ะ เออ เบรกไว้ก่อนเด้อ ลูกโดดนะไม่ไหวแล้ว ผมสู่ตาย เฮ็ดแต่ย่อม คันว่าฮ้อนน่ะ ฟาดกับป้าหลด
ครับ
กินเผ็ดยังมีมือเศร้าเลยกินฮ้อนสามมือกับมือเศร้า
ดิ้นนะ
เนื้อ
นะตอนมัน
โอ้ มันเย็นแล้วมันเริ่มสุกแล้วมั้งนะ เอาไปอุ่นไหมบอกเขา หมอไฟบ่ ตอนนั้น ตอนสั่นเหี้ย
ไปยังไปกลางวะ
น้ำมันเย็นไหมพัดลมมันแห้งอากาศเย็นอยู่นี่ หนาว อากาศเริ่มหนาว ไปกินฮ้อนไปกินตากแดด ตามเป้าเด้อ ต้มปลาหม้อไฟแน่ ใครขึ้นทุนทวน แก่ข้าว เป้าเลยเหรอ ห่อนเลย ถามว่าข่อยกลัว ไปยังไง
ดูแบบ แบบไม่หอด
ผ่อนบ่ ผ่อนเอาไปดู
ได้อยู่ได้อยู่ มาว่าลากกับคมมา
เอามันเดือดก่อนนะมันต้องเดือดอยู่ อยู่ตื่นคนตาย อืมอืม อืม จ้างปักปาก ปักสามเจียวเหมือนมัน
อืม
คำเดียวเลย
เอาไป
ปลาของขี่ยังมา กล้าแข็งเจีย
บอกแล้วทำได้หลาย
อันก้อยคอยซับแหลกแล้ว
โอ้แซ่บ
พวกขันกลางมาแข็งมันอยู่ลำลึกกว่าเลยนะ
มันต้องแข็งแรงนะ
ปลาน้ำไหลนั่นปลาน้ำลึก กินหน้าหมดนะขังเทิงบนทันสุก
หมดแล้ว
โอ้ยอายทวนๆเลย ขนาดปลายังอายอ่ะ ใบยังก็เออเอิญ
ไปอีกกำ
ใบกำ
ปลาเพี้ย แม่น
เปิ้นอยู่บ้านเอิญไปไทย
ให้เบิ่งแบบนี้
ไปไทยหีดำไหม
ว่า
อืม ปากกาเอ้ยปากกาปากกาเออไปไทย ปากกาหีดำ ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยปลาอีกำ
เอาไว้ติดขี้มูกแล้ว
ไป
โอ้นี่แม่แกะบักพริกให้ตุ้ยเอาเลย
พอแล้ว
ยิ้มเหรอ
ครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวจะหาเมนูแซ่บๆเฮ็ดสู่พี่น้องกินพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ นี่ก็เป็นลาบปลาเพี้ย ลาบปลาเพี้ยปลาแม่น้ำครับ เป็นไส้นี่ก็ไส้ไส้โลเนาะ โลกวัวบ่
โอ้ยโลโลสองขีด
โลกวัวนะเกินโล แซ่บครับแซ่บลาบแซ่บเนื้อมันนึบๆดีครับพี่น้องต้มกับ
เนี่ย
ผมอำลำดีครับ
แซ่บกว่าปลาตะเพียน
ต้มต้ม
แซ่บกว่าปลานิล
แม่นต้มใส่ใส่บักนาวเนี่ยก็ยังมีนี่รสขมมันเพราะเนื้อก็มีความขมมันเนี่ย แซ่บครับแซ่บเดี๋ยว
เนื้อมันขม
หาเมนูแซ่บๆมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินพี่น้องมื้อนี้นะครับเด้อฝากนะครับ
ขนาดต้มยังรู้สึกขมอยู่แต่ว่าบ่ขมบ่ขมแต่ว่ามีกลิ่นขมอยู่
ฝาก แมน มันอ่ำลำดีอะ
ปกติปลาสดๆได้มาจากบะจากจากแม่น้ำนะมาฮอดบ้านนี่สิต้มเพี้ย
แมน
ดึงพวงขี้มันออกมานะ เอาแต่ตับมันไว้เอาดึงดีมันออก ถ้าใส่ดีเนี่ยกินบ่ได้เทถิ่มให้หมากินหมายังบ่กิน
ผู้ใดเคยกินผู้ใดเคยมีอยู่ในพื้นอ่าเขาเรียกว่าท้องถิ่นในในพื้นที่ที่เขามีปลาตัวนี้ก็น่าจะรู้รสชาติของเพิ่นอยู่แล้วครับ
เป็นปลาแม่น้ำ
อืม แซ่บอีหลีผมก็โดนๆผมก็เพิ่งได้กินนี่แหละครับเทื่อสองเทื่อนี่แหละ ก็เพิ่งได้เฮ็ด รู้สึกว่าโอเคครับแซ่บแซ่บเลยล่ะเนื้อเนื้อเนื้อดีเนื้อเนื้อ ต้มก็แซ่บ
ว่ามัน ว่าเนื้อปลากายเนาะ
อืมแม่นเนื้อเหนียวดีครับถ้าได้ลาบดิบนี่คือสิแน่นอนนี่คือเหนียวตุ้ยๆไปเหนียว
ก้อยก้อยเหนียวติดมีดเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องผู้ใดที่ติดตามรับชม ของบางอาร์ตนะพี่น้อง ผู้ใดผู้ใดกดติดตาม กดไลค์ก็ฝากกันด้วยครับทุกกำลังใจนะครับเนาะใครผู้ใดติดตามก็กดกระดิ่งนิดหน่อยครับผู้ใดติดตามนิดหน่อย
เพิ่นบอกว่า เจ้าลงคลิปยาวโพด
ยาวไปป่ะ
อืมเพิ่นเบิ่งเพิ่นขี้คร้านเบิ่ง เออลงลงสั้นๆ
ท่านก็รอบหน้าก็สักสิบวิยี่สิบวินะ
เอาเขาก็ย้อนมาเด้ล่ะ
ย้อนกลับไปเบิ่งยูช็อตนะครับ
รีรถรีลอย
นะครับ บรีเนี่ยเพิ่นก็ว่ากินดีๆบ่ว่าอยู่ล่ะ
ยิงเนี่ยนะ
ตามนี้แหละครับตามที่เห็นนี่แหละ
รีแบบยำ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 
เหลือในจังหน่อย ขันกินไปมันก็สิโดนแน่หน่อยครับเริ่มอิ่มแล้ว ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อฝากติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อาทานได้กินครับแซ่บดีครับเด็ด